นี่คือแหลมบาลีไฮอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ ในเวลาค่ำคืน ให้ดูกันหน่อยเองเมื่อก่อนเนี่ยจะเดินข้ามถนนต้องใช้เวลา ยี่สิบ นาทีถึงจะข้ามได้ มีแต่ผู้คนทุกวันนี้มีอะไรคะ ให้การตัดสินใจดูเอาเองก็แล้วกันค่ะ ว่า วันนี้ได้มีโอกาสมาออกกำลังกายนะคะ น้ำหนักมันขึ้น เจ็ดสิบ กิโลไม่รู้จะลดยังไงลดได้ ก็เลยต้องมาออกกำลังกายตอนกลางคืน ดูสิคะเมื่อก่อนเนี่ย ผู้คน จะข้ามถนน มีแต่ผู้คนเดี๋ยวนี้มีไหม นี่คือแหลมบาลีไฮอำเภอเมือง บางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
เดี๋ยวว่างนะ